3 ตำแหน่งทอง วางกระถางต้นไม้ในบ้าน เสริมโชค เสริมความเจริญ รุ่งเรือง ร่ำรวย น้อมกราบคติธรรมคำสอน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆในหัวข้อ การวางกระถางต้นไม้ในบ้าน เสริมโชคลาภ เสริมความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ sasomboon_channel ด้วยนะคะ การวางกระถางต้นไม้ในบ้าน ไม่เพียงช่วยตกแต่งบ้านเท่านั้น แต่ยังช่วยให้มีแหล่งออกซิเจนตามธรรมชาติ และมีความสำคัญในแง่ของฮวงจุ้ยอีกด้วย นอกจากการเลือกต้นไม้ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือตำแหน่งในการวางต้นไม้ที่เหมาะสม เพื่อช่วยดึงดูดโชคลาภ ความร่ำรวย ความเจริญรุ่งเรืองให้กับครอบครัว มาดูกันว่า 3 ตำแหน่งทองที่ควรวางต้นไม้ เพื่อสร้างพลังงานดีๆ มีจุดใดบ้าง จุดแรก บริเวณประตูหน้าบ้านและห้องนั่งเล่น เป็นจุดที่อากาศไหลเข้าออก จึงควรจัดให้สะอาด โล่ง โปร่ง เพื่อรับลมดีเข้าบ้าน การวางกระถางต้นไม้หรือต้นไม้ประดับในตำแหน่งนี้ ตามหลักฮวงจุ้ยเชื่อว่าจะช่วยนำสิ่งดีๆ นำโชคลาภเข้ามา และขับไล่พลังงานลบ อย่างไรก็ตาม การเลือกต้นไม้มาวางในบ้าน ควรเลือกต้นไม้ที่มีขนาดพอดี ไม่ใหญ่จนเกินไป จะได้ไม่รู้สึกอึดอัดและขวางทางค่ะ ตำแหน่งที่ 2 ห้องน้ำ ไม่เพียงแต่ห้องนั่งเล่น ห้องนอน และห้องครัวเท่านั้นที่สำคัญ แต่ห้องน้ำก็มีความสำคัญมาก ด้วยความชื้นที่สะสมในห้องน้ำ จึงมักมีสิ่งอัปมงคลและมีเชื้อโรคอยู่มาก จึงจำเป็นต้องทำความสะอาดเพื่อป้องกันไม่ให้ส่งผลต่อพื้นที่อื่นๆในบ้าน พืชสีเขียวมีประสิทธิภาพในการขจัดกลิ่น ดูดซับความชื้น เพิ่มพลังงานบวก และปรับสมดุลพลังงานด้านลบในห้องน้ำ ดังนั้น เชื่อว่าการวางกระถางต้นไม้สีเขียวไว้ในบริเวณนี้ จะช่วยป้องกันสิ่งอัปมงคลได้ ตามหลักฮวงจุ้ย ธาตุไม้มีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำ ช่วยปรับสมดุลธาตุทั้ง 5 ขจัดสิ่งอัปมงคล และส่งผลดีต่อพื้นที่นี้โดยรวม แต่ควรเลือกต้นไม้ที่เหมาะกับพื้นที่นี้และมีขนาดที่เหมาะสมค่ะ ตำแหน่งที่ 3 ห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นมีความสำคัญตามหลักฮวงจุ้ย เพราะเป็นมุมที่เกี่ยวข้องกับเงินทอง เป็นพื้นที่ที่สมาชิกในครอบครัวมารวมตัวกัน และไว้ใช้ต้อนรับแขก การวางต้นไม้ในห้องนั่งเล่น ไม่เพียงแต่ตกแต่งบ้านให้สวยงาม แต่ยังช่วยสร้างบรรยากาศที่ดี อากาศบริสุทธิ์ และสร้างความรู้สึกผ่อนคลาย ส่งผลให้สมาชิกในครอบครัวใจเย็นลง และเมื่อแขกมาเยือนก็จะรู้สึกอบอุ่น ช่วยฟอกอากาศและขจัดความขุ่นมัว ต้นไม้สีเขียวในห้องนั่งเล่น จะนำพาความเจริญรุ่งเรืองและสิ่งดีๆมาสู่เจ้าของบ้าน ทั้งยังมีประโยชน์ในการฟอกอากาศ ดูดซับฝุ่น และละอองขนาดเล็ก อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุด คือการเลือกต้นไม้ให้เหมาะสม รวมไปถึงพิจารณาพื้นที่และแสงสว่างภายในบ้าน เพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดี และส่งผลดีต่อฮวงจุ้ยค่ะ นอกจากตำแหน่งทองในการวางกระถางต้นไม้แล้วนะคะ ยังมีข้อห้ามในการวางต้นไม้ในห้องนั่งเล่น ซึ่งจะไม่เป็นมงคล ระวังดึงดูดโชคร้าย โดยตำแหน่งต้องห้ามนี้นะคะ เราต้องพิจารณาดีๆ ก่อนที่จะวางต้นไม้ในห้องนั่งเล่น เพราะต้นไม้ไม่ได้มีแค่เรื่องของความสวยงามเท่านั้น แต่เชื่อว่ายังสามารถนำโชคลาภและปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้อีกด้วย การเลือกต้นไม้ที่ไม่เหมาะสม หรือวางไว้ในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย เชื่อว่าจะส่งผลเสีย ซึ่งการเลือกต้นไม้นำมาประดับไว้ในห้องนั่งเล่นนะคะ มีข้อห้าม 5 ข้อห้ามที่ควรหลีกเลี่ยง เรื่องนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ 5 ข้อห้ามฮวงจุ้ยสำหรับการวางต้นไม้ในห้องนั่งเล่น สีอบอุ่นนำโชคลาภมาให้มากขึ้น ห้องนั่งเล่นเป็นพื้นที่สำคัญในบ้าน เมื่อเลือกต้นไม้มงคล ควรเลือกดอกไม้ที่มีสีอบอุ่นนะคะ เช่น สีแดง สีเหลือง สีส้ม และสีโทนอุ่นอื่นๆ เพื่อเพิ่มโชคลาภและความร่ำรวยค่ะ สีโทนเย็นแม้จะสวยงาม แต่ไม่ส่งผลดีต่อพลังงานนะคะ และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในบ้าน และเชื่อว่าส่งผลต่อโชคลาภได้ด้วยค่ะ สิ่งที่สองที่พึงระวัง ก็คือต้นไม้ที่มีลำต้นและใบในลักษณะกลม เป็นลักษณะแห่งโชคลาภ ต้นไม้ที่จะนำมาวางในห้องนั่งเล่น ควรพิจารณารูปร่างและลักษณะของต้นไม้ เมื่อจะวางต้นไม้มงคลในห้องนั่งเล่นโดยทั่วไปแล้ว เชื่อว่าต้นไม้ที่มีลักษณะใบกลมมีมงคลมากกว่าต้นไม้ที่มีลักษณะใบแหลม ต้นไม้ใบกลมสื่อถึงความกลมเกลียว ส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ความราบรื่นในทุกๆด้าน และยังนำโชคลาภมาให้ ขณะที่ต้นไม้ใบแหลม เชื่อว่าจะมีแนวโน้มดึงดูดพลังงานด้านลบ ส่งผลให้เกิดความอึดอัด และนำพลังงานที่ไม่ดีค่ะ อย่างที่ 3 ดอกไม้ปลอม บางคนชอบวางดอกไม้ปลอม หรือดอกไม้แห้งในห้องนั่งเล่น เพื่อความสะดวก หรือความสวยงาม แต่แม้ดอกไม้ปลอมจะดูสวยงาม แต่ในทางฮวงจุ้ย ดอกไม้ปลอมนั้นมีพลังงานที่ตายแล้ว ดอกไม้ปลอมและดอกไม้แห้ง ไม่สามารถนำพลังงานความมีชีวิตชีวาเข้ามาสู่บ้านได้ แต่จะดูดซับทรัพย์สิน โชคลาภของบ้าน ทำให้พลังงานด้านบวกลดลงค่ะ สิ่งที่ 4 ที่ควรระวัง ต้นไม้มีหนาม จะดูดซับสิ่งที่ไม่ดี หลีกเลี่ยงการวางต้นไม้ ที่มีหนามบางชนิดในห้องนั่งเล่น เช่น กระบองเพชร กุหลาบ ดอกไม้เหล่านี้ขัดกับฮวงจุ้ยอย่างมาก เชื่อว่าสามารถกระตุ้นให้เกิดความขัดแย้ง และความวุ่นวายได้ง่าย โดยเฉพาะแคคตัสค่ะ ซึ่งมีพลังงานด้านลบ ต้นไม้ประเภทแคคตัสเหมาะสำหรับการวางไว้เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายในออฟฟิศในที่ทำงาน แต่ถ้าวางไว้ในบ้าน เชื่อว่าจะดึงดูดสิ่งไม่ดีและส่งผลต่อสุขภาพด้วยนะคะ และอย่างที่ 5 ที่ควรระวัง ก็คือไม้เลื้อย มีแนวโน้มในการดึงพลังงานด้านลบ ห้องนั่งเล่นจึงไม่เหมาะกับการวางต้นไม้เลื้อยเช่นกันค่ะ แม้ว่าต้นไม้เหล่านี้จะให้ความรู้สึกสดชื่น และมีความเป็นธรรมชาติ แต่ในทางฮวงจุ้ยถือว่าไม่เหมาะสม ไม้เลื้อยตามธรรมชาติจะพันกันและสามารถครอบครองพื้นที่ และแสงสว่างได้ง่าย ทำให้ห้องนั่งเล่นดูมืด อึดอัด หนาแน่น และอึมครึมค่ะ ซึ่งสามารถดึงดูดพลังงานด้านลบได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อไม้เลื้อยไต่ขึ้นบนตัวบ้าน ซึ่งถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของการขุดคุ้ย ซึ่งสามารถส่งผลต่อความสุขของบ้านได้นะคะสำหรับเรื่องราวที่นำเสนอไป ก็เป็นการวางต้นไม้ในตำแหน่งที่ช่วยเสริมโชคลาภ เสริมความเจริญรุ่งเรืองและความร่ำรวย และแถมท้ายด้วยข้อควรระวังในการเลือกต้นไม้ ที่จะวางไว้ในห้องนั่งเล่นด้วยนะคะ เรื่องราวที่นำเสนอเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากท่านผู้ฟังเห็นว่าเรื่องราวที่นำเสนอมีประโยชน์ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ sasomboon_channel ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สวัสดีค่ะ